ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ในตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม LINE Rangers นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะ ผมจะมารีวิวเบียทริซจาก collabo Re:Zero ร่าง Ultra เวล140 นะครับ ก็จะมารีวิวปิดท้ายเดือน ตุลาคมนะครับผม <laughs> ก็เพเทกิอุสค่อยรีวิวในเดือนหน้าแล้วกัน เพราะว่าผมยังทำเป็นร่าง Hyper Max P100 ไม่เสร็จเลยนะครับผม ก็มารีวิวเบียทริซก่อนนะครับ โอเค ก็เบียทริซเป็นธาตุน้ำสายไหวพริบนะ และธาตุ Ranger ที่ใช้ในร่าง Ultra เนี่ยก็ 1,360 ถือว่าเยอะอยู่นะ แต่ว่าก็ไม่ได้เยอะมาก ระยะโจมตีเนี่ยประมาณ 290 จุด ก็ถือว่ายืนไกลนะครับโอเคแล้วแหละ ยืนไกลถือว่าดีแล้วนะครับ เป็นสายไหวพริบ ถ้าเกิดว่ายืนใกล้เนี่ยมันจะแบบเปราะบางนะครับ มีความเร็วในการโจมตีเนี่ยปกติ แล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ยปกตินะ skill ที่1นะครับผมก็มีเพิ่มความเร็วในการโจมตี 200% 10 วินาที เพิ่มอัตราการหลบหลีก 30% 10 วินาที แล้วก็เพิ่มพลังเวทป้องกันในพื้นที่ 30,000 หน่วยนะครับ 10 วินาทีนะ ก็ skill นี้กว้าง 270 จุดนะ buff ให้พรรคพวกนะ อันนี้นะครับ ถือว่า ถามว่า ดีไหมก็โอเคแหละนะครับ ถือว่าดีอ่ะ ถือว่าดีอยู่ แต่มันก็ไม่ได้ดีมากเนาะ skill ที่2ในร่าง Ultra นะครับ ก็มี สร้างความเสียหาย 250% ของพลังโจมตีลงในพื้นที่ทุก 10 วินาทีนะครับผม น่าจะเป็น damage พิษนะครับ แล้วก็เปลี่ยนศัตรูธาตุไฟเป็นไร้ธาตุ 10 วินาที แล้วก็เปลี่ยนศัตรูธาตุไม้เป็นไร้ธาตุ10 วินาที ก็ skill นี้กว้าง 350 จุด ถือว่ากว้างอยู่นะ ถือว่ากว้างเยอะอยู่นะครับ ถามว่า skill นี้ดีไหม มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ มัน damage น้อยนะครับ แล้วก็ ไอ้เปลี่ยนศัตรูเป็นไร้ธาตุอะ <laughs> คือมันเราเห็นผลอย่างเป็นรูปธรรมไม่ได้อะนะครับผมสำหรับผมนะ เราไม่รู้ว่ามันจะเปลี่ยนได้ไหมอะผมเองก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าเวลาเราเล่นจริงอะเราไม่สังเกตนะครับว่า มันเปลี่ยน ไม่เชิงว่าเราไม่ได้สังเกตดิ คือเราไม่รู้ว่าจะสังเกตยังไง ตอนมันเปลี่ยนธาตุอะนะครับ นั่นแหละผมแบบก็เลยแบบว่าพูดว่ามัน ดูแบบรูปธรรมไม่ค่อยได้นะครับ โอเค ก็ความสามารถ Ranger นะครับ ก็เป็นความสามารถกลุ่มนะครับ buff พลังโจมตีเนาะ ถ้าเกิดว่ามี Ranger Re:Zero อย่างน้อย 2 ตัวติดอยู่ในทีมเดียวกันนะครับ ตั้งอยู่ในทีมเดียวกันเนาะ เอามาเล่นด้วยในทีมเดียวกันอย่างน้อย 2 ตัว <laughs> โอเค ความสามารถ Hyper นะครับ ก็จะมีกระเด็นถอยหลังเมื่อออกปฏิบัติการพลังนะครับ ก็สายพลังของศัตรูนะครับจะกระเด็นถอยหลังนะครับ เมื่อเบียทริสออกปฏิบัติการนะ skill นี้ ความสามารถเนี้ยนะครับผมคือ ผมก็ไม่ได้ ไม่ได้มารีวิวในคลิปนี้นะครับขออภัยเพราะว่าผมรีวิวในร่าง Ultra นะครับผมใส่เกียร์ฟรีนะครับเป็นไม้คทาแห่งเกียรติยศโล่แห่งการปกป้องและก็กระเป๋าปีกแห่งความมืดนะครับ หลบ skill ประมาณ50 เปอร์ต้าน skill ประมาณ90 เปอร์ cooldown Ranger เหลือประมาณ6วิ อัตราการใช้ skill ที่1กับ2เนี่ยประมาณ83 cooldown Ranger เอ้ย cooldown skill เนี่ยประมาณ12วิทั้ง2 skill เลย อ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะไปเล่นใน stage หลักสักนิดสักหน่อย นะ ก็เป็นการรีวิวRanger นะครับผม Re:ZERO นะครับปิดท้ายเดือน ตุลาคมนะครับ ก็เป็นเดือนที่ collabo Re:ZERO มาเนาะ ผมเองก็ รีวิว แรมไปแล้วนะครับผม แล้วก็รีวิวเอมิเลียกับเลมเนี่ยไปคร่าวๆแล้วนะครับ ก็เหลือแค่เบียทริสนี่แหละกับเพเทเคอุสนะครับ โอเค skill 2นะครับก็มีซูบารุมาช่วยนะครับผม skill 1ก็ buff นะ buff หน้าป้อมถือว่าดีเลย damage ถามว่าพอได้ไหมก็ ผมบอกเลยว่า <laughs> อย่าหวังมากครับอย่าไปหวังมากเนี่ยเห็นไหม damage พิษครับก็ต่อไปเรื่อยๆอ่ะ อย่าไปหวังมากนะยิ่งข้ามเดือนไปเนี่ย damage ก็จะเบาลงนะครับเพราะว่ามันไม่มี buff ประจำเดือนของมันแล้วนะครับ โอเค ประมาณนี้เนาะ แต่ถ้าเกิดว่าใส่เกียร์จัดหนักจัดเต็มให้มันนะครับแล้วก็มีทีมรอบข้างที่ดีก็อาจจะหวัง damage ได้นิดนึงแต่อย่าไปหวังมาก <laughs> ผมพูดแค่นี้นะครับ โอเค มารีวิวใน PVP ดีกว่านะครับ เอาทีมนี้เลยแล้วกัน ผมก็ใส่เบียร์ทิสไปแล้วเนาะ โอเค ลุยครับ ขอปล่อยตัวหลักแบบเยอะๆนะอาจจะไม่ได้แบบปล่อยเบียร์ทิสมากมากแบบ มากเท่าไหร่เพราะว่าแบบลีกนี้คือแบบ จะว่าไงดีอ่ะลีกนี้คือมันของจริงครับ ไม่แน่จริงคืออยู่ไม่ได้ อ้าวทำไมตายง่ายจังเลยรอบนี้ <laughs> ศัตรูตายง่ายจังโอเค รอบนี้ถือว่า ชนะ <laughs> ชนะแบบง่ายดายเดี๋ยวขอทีมนี้แล้วกันอ่ะเอ้ยเอาไว้ก่อนแล้วกันทีมนี้ คนไทยด้วยนะครับอาจจะสู้ไม่ไหว ลองดูทีมนี้แล้วกัน ไป เบียทริซไม่รู้จะยืนได้หรือเปล่านะ ผมให้ดูเลยนะครับ เอามาเล่นให้ดูเลยว่าแบบมันแบบใช้ได้ไหมนะ เวล170ร่าง ultra เนี่ยปล่อยมันก็ตายครับ <laughs> ปล่อยมันก็ตายเพราะว่า damage ศัตรูคือหนักจริง และถ้าเกิดว่าเป็นร่าง Hyper Max ผมเองก็คิดว่า มันก็น่าจะยืนไม่ไหวเหมือนกัน เพราะว่าค่าแฝงมันก็ไม่ได้มีอ่ะ มันก็ไม่ได้มีมากมายอะไรอ่ะ มันไม่ใช่คู่เทพหรือว่าเป็นคู่เก่งของ collabo Re:Zero ด้วยนะครับ ไป เนี่ยมัน แต่ว่านะ ถ้าเกิดว่ามีทีมรอบข้างที่ดีอ่ะมันก็ยืนได้ ข้อดีของมันก็ยืนไกลพอสมควรนะครับ เกือบ300จุดอะ มีแบบมันยืนประมาณ290จุดเนาะระยะยืนของมัน ก็ถือว่าโอเคแหละ แต่ถ้าจะให้ดีกว่านี้ก็ประมาณสัก350จุดก็โอเคนะ เพราะว่าตัวมันบางอ่ะ เป็นสายไหวพริบด้วย อีกอย่างหนึ่ง skill damage ของมันมันก็ ไม่มีทะลุอมตะหรือว่ายกเลิกภาวะอมตะเลย ซึ่ง Ranger เดี๋ยวนี้ที่เจอใน PVP เนี่ย เขาจะมี buff อมตะตลอดนะครับมันจะมีตัว buff อมตะให้ตลอด <laughs> มันก็แบบหาจังหวะแบบทำ damage พิษยากอ่ะผมพูดง่ายๆอ่ะเดี๋ยวเจอเลยเบียร์ชิดร่าง Hyper Max นะเอ้ยเอาว่ามีคนปั้นด้วย สงสัยชอบนะเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นตัวอวยหรือว่าชอบนะครับผมชอบตัวละครนี้ นั่นแหละครับผมก็ไม่ได้ห้ามนะถ้าเกิดว่าเป็นตัวอวยหรือว่าจะทำ collabo Re:Zero เป็นร่าง Hyper Max ทุกตัวอะไรแบบเนี้ย <laughs> ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะแต่ผมแค่แนะนำว่า ไม่ควรปั้นเป็นร่าง Hyper Max ดีกว่าเพราะว่ามันจะเสียดายกบเปล่าๆอ่ะนะครับเอากบไปปั้นตัวอื่นน่าจะดีกว่า นี่แหละนะสำหรับที่ผมเล่นมา คือปล่อยมามันก็ตาย มันต้องพึ่งทีมรอบข้างเยอะ นะ ผู้เล่นใหม่ถามว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยเอามาเล่นได้ไหมใน PVP ผมก็บอกเลยว่าได้แต่ว่าคงจะได้แค่ลีกทอง กับลีกเพชร3ถ้าเกิดว่าลีกเพชร2ขึ้นไปเนี่ยคงจะอาจจะไม่ไหวแหละ มันจะเป็นตัวถ่วงทีม ซะมากกว่า ผมกด auto นะเพราะว่า เบียทริสมันก็ <laughs> จะว่าไงดีอ่ะเอามาให้ดูว่าเบียทริสมัน พอจะยืนได้ไหมละกันอ่ะ โอเค ก็เอาอีกรอบนึงแล้วกันนะครับอีกรอบนึง รอบหนึ่งนะ ทีมไหนดี ทีมไหนดีนะ เอาทีมนี้แล้วกันนะ มันเป็นตัว damage ธาตุน้ำเนาะ แล้วก็ตัว support ธาตุน้ำ ถ้าเกิดว่าไปเจอเอมิเลียหรือว่าพวกธาตุไม้ตัว damage ธาตุไม้หนักๆอ่ะก็จบเหเหมือนกันนะ โอ้ ดาสตันหน้าหงายอ่ะ โอเค เนี่ยปล่อยมาตายครับเอมิเลียคือแบบ เอมิเลียคือกินสบายอ่ะ <laughs> ก็เห็นแล้วเนาะ เห็นแล้วนะครับว่า เบียทริซ <laughs> เป็นยังไง โอเค ผมปล่อยตัวหลักผมก่อน คือแบบพยายามปล่อยตัวเบียทริซมาเยอะๆแล้วนะ แต่แบบ มันก็ยืนไม่ค่อยไหวอ่ะ โอเค นั่นแหละนะครับ และถ้าถามว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยปั้นเป็นร่าง Hyper Max ได้ไหมก็ อย่างที่บอกไปต้นคลิปครับ อย่างที่บอกไปต้นคลิปเลยว่าไม่แนะนำให้ปั้นนะ เอมิเลียเขาก็เถื่อนจริง โอเค เอมิเลีย vs เอมิเลียแล้วกัน รอบนี้ <laughs> เบียทริซผมยืนไม่ไหวอ่ะ เบียทริซผมยืนไม่ไหว เอาฮันมาบากิมาทำ damage ด้วย โอ้เดี๋ยว โอ้ผมว่าอยู่ เอ็ดเวิร์ดสเปย์นี่ว่า โอ้ ผมว่าอยู่ทำไมรู้สึกว่าทีมผมมันบางๆจัง เอ็ดเวิร์ดสเปย์นี่เองครับ โอเค เอมิเลียทำ damage ได้แล้ว แผงหลังของศัตรู ดีนะที่ผมสังเกตเห็น ไอ้ผมก็ลืมสังเกตทีมศัตรูเลย มัวแต่ไปโฟกัสเบียทริสนะ โอเค ผมมีเรม คือผมมีเรมแบบ buff เพิ่มระยะโจมตีนะ มันก็เลยแบบดูยืนไกลๆหน่อย โอเค อ่ะ ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวเบียทริสนะ ก็รีวิวแบบสบายๆชิวๆครับ ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากนะครับ ผมรีวิวเพราะว่า ให้แบบคนที่แบบอยากรู้ว่าตัวนี้มันเป็นยังไง แล้วก็มันปั้น max ดีไหมอะไรแบบนี้ อันนี้ก็ผมก็บอกไปแล้วเนาะในคลิปนี้ อ่ะโอเคก็ต้องขอบคุณทุกคนมากครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับผม แล้วไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับทุกคน มาตะเนมินนา บ๊ายบายครับผม